ไปปิดท้ายกันที่ภาพบรรยากาศนะคะของการปิดการแข่งขันเรือจังหวัดน่านกันนะคะเรือสิริสุนทรนะคะพรพระหลักเมืองค่ะได้คว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขันเรือจังหวัดน่านด้วยนะคะ งานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านค่ะถือว่าเป็นประเพณีที่เก่าแก่แล้วก็สืบทอดมาตั้งแต่โบราณกาลค่ะก็แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวจังหวัดน่านที่ผูกพันกับแม่น้ำน่านมาตั้งแต่อดีตนะคะโดยเฉพาะการแข่งเรือของจังหวัดน่านเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่เลยนี่แหละค่ะเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามซึ่งนอกจากการแข่งขันเพื่อความสนุกสนานเชื่อมกับความสามัคคีในชุมชนแล้วนะคะก็ยังใช้เป็นกีฬาต้านยาเสพติดด้วยค่ะสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกทั้งเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมให้ดำรงสืบไว้นะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งของจังหวัดน่านด้วยค่ะ
ค่ะ โดยในปีนี้นะคะมีเรือเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 31 ลำด้วยกันค่ะ ซึ่งผลการแข่งขันนะคะ ประเภทเรือกลางค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่เรือสิริสุนทร พรพัดหลักเมืองน่าน โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านนะคะ วัดมิ่งเมืองอำเภอเมืองน่านค่ะ ส่วนประเภทเรือเล็กนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่เรือสาวสวยดวงประภา โดยศูนย์กีฬาตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาค่ะ และประเภทเรือเอกลักษณ์น่านนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่เรือเพชรพระธาตุโดยบ้านหนองเต่าแช่แห้งอำเภอภูเพียงค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะ
ค่ะ
ช่วงสัปดาห์ก่อนก็มีการพูดถึงเรื่องราวของการแข่งเรือเช่นเดียวกันแต่วันนี้เราได้รู้กันแล้วนะคะว่าเรือสิริสุนทรก็ได้เป็นแชมป์ชนะเลิศอันดับที่1กันด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่นะคะ